ยายเอ๋ผัดฟักทองใส่ไข่จ้าพี่น้อง ใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูจ้า กับข้าวเที่ยงวันนี้ ยายเอ๋สิมาเฮ็ดกับข้าวไว้กินหลายๆ คาบจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิได้ประมาณหลายคาบอยู่จ้า ผัดแล้วก็เอาใส่กล่องไว้จ้ะพี่น้อง เวลาเฮาจะกินเฮาก็จั่งเอาออกมาเวฟจ้ะ ผัดฟักทองของยายเอ๋กะ ยายเอ๋ซิมเบิ่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง รสชาติโอเคแล้วจ้ะ แล้วฟักทองกะสุกได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายยายเอ๋ก็สิมาโรยใบผักหอมจ้า ปกติแล้วยายเอ๋สิใส่อันใบโหระพาเด้พี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่ยายเอ๋บ่มีโหระพาจ้ะ ยายเอ๋ก็เลยใส่ผักหอมแทนจ้ะพี่น้อง ก็ใส่ได้คือกันเนาะจ้ะ สุกแล้วจ้า ยายเอ๋ปิดแก๊สแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิตักเสิร์ฟจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่ติดตามเบิ่งคลิปยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า